สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก
เราจะกลัวทำไมอาจารย์คือแม่พิมพ์ของชาติ
เราเดี๋ยวอีกเนี่ยเพราะว่าโรงเรียนมันใหญ่กว่านั้นอีกคือลงเพิ่มอีกเลย50แพ็คเลยนะ
เอาอีก25แพ็คกากอง ผลลงไปอีก
นี่รถตู้
ที่ไหน
รถตู้ไปไหม
นี่เหรอ
เออไปเราไปไหน
ไม่บอกขามีทั้งสองขาอยู่ในรถขาเล็ก
ไปเอา
เดี๋ยวเอาลงมาเลยเนาะ
ค่ะไปเลย
พูดไปแจก
ไม่จะบ่หอดหลายปันอ่ะ
โอ้ ไปว่ามีกี่บาท
ไม่รู้ป้าบอกว่ามี28อันเอาลงไป11เมื่อกี้เหลืออีก
ใช่เขาบอกมี นี่ไงเด็กมี28คน
อ๋อ
พอแล้วลงเลย คุณป้าให้ไปไหน คุณป้าให้คุณแม่อยู่ไหน ให้น้ำเหรอ
อร่อยนะ
คุณแม่อร่อยมาก โอ้ ไม่ต้องอะไรเข้าไปเลยพอแล้ว แป๊บเดียว เรียบร้อย
ผู้หลายสิ หลายอยู่28เป็นก็ได้อยู่เลย
คุณแม่
แม่สามารถเอาลงเลย
28แล้วนะที่ลง
ไปโรงเรียน เลยหลายโรงเรียน
แล้วก็ไปเอาครับของเพื่อน
โอ้โห เยอะไปมากเลย
เยอะเยอะเยอะไปครับ
เอามาทั้งห้องเลย
คือเด็กๆเด็กๆเขาจะไม่นั่งเรียนแล้ว
ลุงกาแฟมาแล้วลุง
เอาเดี๋ยวเขาขึ้นมาหลายคนเลย
ผมว่าอะไรคน
คุณหมอ ขอกาแฟสองแก้ว
อัน กาแฟก็เลยพูดเดียวเขาขึ้นมาหลายคนอยู่
โอ้ยเป็นไรครับอาจารย์
บริการที่
อย่าไปถือสานะครับอย่าไปถือสาคนนี้นะ คนเขาหน้าตาดีเขาไปเรื่อย ไปเก็บอีก
จับกระดง
ฟ้าปิดมันนะนุ
ฝาเอ็นหนึ่ง
ฟ้าปิดกระป๋อง
อันนี้
ฝาหายฝาหนึ่ง
นี่นั่น เออ
มาปิดที่วันนึงอ่ะ โทษด้วยโทษด้วย
ลุงกาแฟ ลุงนะ
อะไรกิน อะไรกิน ซีเรียล คือคาราบาว
มันกินอ่างได้บาทเนี่ย กินอ่างได้
โชว์ครับ ลุงพันธุ์
ครับผม
ขนม
ครับขอบคุณครับเชิญคุณลุงก่อนเลยครับ
ขนมขนมขนมครับพี่
ขอบคุณนะครับ
ให้กาแฟ
เด็กหญิงแล้วได้ เขียวยากว่ะ
ขนมขนม
ถือไว้ก่อนไหม
มันของดีไม่หน่อยสนใจผู้สีแบง
น้ำทิพน้ำพี่เอาน้ำก็ได้
กินน้ำ
กินน้ำ
ตั้งลงก็ได้
ที่สู้นะไอ้ซิด
ที่จุ
มันหิวน้ำตั้งแต่อยี่นู่นแล้วนะ
หิวน้ำนะมันสิรักน้ำกินยกแพ็ค
ยกแพ็คแล้ว
ยังอยู่มาจนหอดตอนนี้เนาะ
เออ
อาจารย์นี่ผมทำให้เสร็จแล้วนะ น้ำไหลแล้วนะครับสะอาดแล้ว ครับผม
ไม่ยากระบาด
นี่มันไม่ออก
แล้วมาสั่งพ่อป้าป่าให้กิน
อาแม่นบอก อามา
เชิญนะครับ
เอามอบแล้วมันจะพาไปสอน
เพิ่นพักเที่ยงแล้ว
เอาเหรอ
เพิ่นพาไปกินข้าว
เออพาไปกิน
เอาไปกินเขาสมัยเป็นล้าก่อน
ครับวางไหนก็ได้
อยู่หลังหลังอยู่หลัง
หลังครับข้างหลังน้ำไปข้างหลัง
อันนี้
นะคะมอบน้ำให้โรงเรียน บ้านน้ำเที่ยงนะคะ แล้วก็ขนมแล้วก็ไข่แล้วก็ทุนการศึกษานะคะ เพื่อที่จะมอบให้กับนักเรียนต่อไปนะคะ
ปากกาเลยครับ ผู้ใหญ่ ปากกาครับ เดี๋ยวที่อาจารย์จะได้คิดถึงเรา
ต่อเนื่องจากกิจกรรมวันเด็กนะเราก็บอก FC ว่าถ้าเสร็จงานวันเด็กแล้วเราจะมีส่วนหนึ่ง ร่วมเป็นทุนอาหารกลางวันสำหรับเด็กๆโรงเรียนและแวกใกล้เคียงแล้วก็ เราจะเน้นโรงเรียนที่ร่วมรำวันบวงสรวงกับลุงกับป้านะก็จะมี อะไรนะสอนสีไปมาแล้วเนาะและนี่ก็คือ ห้วยน้ำเที่ยงนะคะก็ เป็นโรงเรียนที่2ก็จะมีอีก4โรงเรียนที่ยังไม่ไป ก็เราก็มอบ สิ่งเล็กและน้อยนะคะให้กับแต่ละโรงเรียนเป็นน้ำใจสำหรับ ลุงกับป้าที่เพิ่งมาอยู่แล้วก็ละแวกใกล้เคียง เราก็มอบแต่วันนี้จะมีไข่แล้วก็มีน้ำแล้วก็มีซีเรียลแล้วก็มีทุนส่วนหนึ่ง ให้กับทางโรงเรียนค่ะ
ครับ ก็วันนี้เรามา มอบไข่ไก่นะครับ แล้วก็ ซีเรียลจากคุณแม่สาครมูลสุวรรณนะครับ 27 กระปุกให้กับ เด็กอนุบาลครับแล้วก็น้ำดื่มให้คุณครูนะครับใช่ครับ แล้วก็ เงินส่วนหนึ่งนะครับ เป็นค่าอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียน นักเรียนมีกี่คนครับอาจารย์ 127 คน รวมอนุบาลด้วยแล้วใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราไปที่สรศรีมีนักเรียนอยู่ 60 อนุบาล 11 เป็น 71 คน นะครับ โรงเรียนนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ เป็นโรงเรียนขนาดกลางครับ วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ ครับขอบคุณ FC ทั่วโลกนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทั่วโลกค่ะนะคะ ที่ได้มาร่วมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษานะคะ หรือว่าน้ำดื่มต่างๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆ
ครับอาจารย์ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เราก็ไปต่อเลยเนาะ
ไปต่อจ้ะ
เราก็จะไปต่ออีกนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปที่สรศรีแล้วก็ บางม่วงแล้วก็
อาจจะไป อีกนะคะ จะไปต่ออีกที่นะคะ FC สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ